เร็วเข้าอย่าให้มันบุกมาได้ ตอนนี้มันมีเฮลิคอปเตอร์2คันแล้วเร็วเข้าทหาร ทีมกูอยู่ไหนหมดเนี่ยเร็วเข้ามันมีรถถังอยู่1คันน่ะนะ ยิงเข้าไป ปีนาโฟ อย่าให้มันยึดชายฝั่งได้ โจมตี F4 ทั้งหมด 4-5 คันยิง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 โคตรโกงเลย I am Terminator สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Plastic Battlegrounds กันอีกแล้ว ในวิธี2วันนี้ ผมได้รับมอบหมายเพื่อปกป้องชายฝั่งแห่งนี้ จากศัตรูที่ ตะกี้ฮอมันเพิ่งตกไป โอเคในวันนี้เราจะเป็นหน่วยแพทย์ ที่รักษาทุกคนในชายฝั่งนี้มันมีพวกไอ้ศัตรูนั่นนั่นนั่นนี่ โอเค นอนไปซะเอาล่ะตอนนี้เรามีพันธมิตรใหม่นั่นก็คือฝั่งสีฟ้าที่มาช่วยร่วมรบในศึกครั้งนี้ เพื่อไม่ให้ฝั่งศัตรูนั้นยึดชายฝั่งของเราได้ สวัสดีพวก สวัสดี เราไม่เคยทำความรู้จักกันเลยนะพวก จับมือหน่อย เอาเฮ้ยเขาจับมือหน่อยดิเฮ้ยพันธมิตรปะเนี่ยเอ้ยจับมือ shake hand เอาล่ะพวกเรา รอ กูอินไปไหมวะ เอาล่ะไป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 12 นาฬิกามันวิ่งมาแล้ว เยอะมากฝั่งนี้ เอ้าแล้วฉันต้องการกำลังเสริม มีใครมีระเบิดไหมเอ้ากูแตกเฮ้ยปะถอย เร็วเข้าอย่าให้มันบุกมาได้ ตอนนี้มันมีเฮลิคอปเตอร์2คันแล้วเร็วเข้าเร็วเข้ายิงเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น โอเคฝั่งพวกมันขึ้นชายฝั่ง ของเรามาแล้ว ทหารกูเป็นอะไรวะเนี่ยติดอ่างชิบหายเลยโอเคอย่าให้มันยึดธงฝั่งนี้ได้คุ้มกันฝั่งสีน้ำเงินฝั่งสีน้ำเงินกำลังลงบอมไปหามัน โอ้แม่งมาเพียบเลย ทหารทีมกูอยู่ไหนหมดเนี่ยเร็วเข้ามันมีรถถังอยู่1คันน่ะนะโอ้โหเต็มหน้ากูเลยกูไม่ไหวแล้วไอ้ฝั่งศัตรูมันชักจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย เอาละเหลิง โอ้มอ้าวยิงอะไรมันแป๊บนึงนะพวกอย่าเพิ่งยิงกูกลับนะแป๊บนึงนะกูขอใส่แม็กก่อนแป๊บนึง เอาละยิงตูมนี่มันต้องเจอกูว้าวกูจับโบ เอา RPG กูไปกิน ดูสิพวกมึงจะมาอีกไหมแห่กันมาดิโอ้โหแม่งเพียบเลยมันมายึดชายฝั่งเราเว้ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ฝั่งมันเดี๋ยวพวกเจอกูโอเคต่อมาแม่งมีปืนใหญ่ด้วยว่ะท่านผู้ชมปืนใหญ่นี่ยิงได้ไหมอุ้ยปืนใหญ่ยิงได้ด้วยตูมยิงเข้าไป ปีนาโฟ ใหญ่มันยึดชายฝั่งได้ จากทางทิศลมแล้วน่าจะประมาณ 3-2 มันเสร็จผมโอเคต่อมายิงไอ้พวกศัตรูที่มันกำลังจะขึ้นฝั่งของพวกเรายิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เสร็จตัวเองไอ้โก้เอาล่ะต่อมาถึงเวลาที่ฉันจะเป็น Winter Soldier แล้วไปเลยฟิว เกาะเชือกไป ไป ตัวเราแม่งเปิดโปรชัดๆเข้ามาดิเว้ย Winter Soldier มาแล้ว เอาโดนหนามปักเสียบตายบักโง่เอ้ยเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่วันนี้ฉันจะต้องเป็นหน่วย sniper บังเกอร์นี้น่าจะใช้ได้แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โป้งโป้งเรียบร้อยอ้าวแม่งยิงกับไปจีใส่กูด้วยเดี๋ยวมึงเจอกลหนักกูไอชิบหายเล่นกับใครไม่เล่นนะเว้ย ป้า เอาไปกินกูลูกแลมโบนะเว้ยว้า RPG เนี่ยแหละยิงอัดแม่งเลยอ้อมนี่เรียบร้อยผลงานกูเองกูตายก็ไม่เสียชาติเกิดเว้ยยิงมามึงมาสู้กับกูเฮลิคอปเตอร์มึงมาสู้กับกูเป็นไงเราล่วงไปดิชายชาติทหารมาแล้วลุยเดียวอ้าว ไม่จริงครับพี่ใส่กูครั้งเดียวกูปลิวเลยแต่กูนั้นไม่ตายว่ะไม่ต้องมีกำลังเสริมไม่ต้องมีใครทั้งนั้นกูคนเดียวก็เอาอยู่แอะกูตายเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับนะในเกมนี้เนี่ยที่จริงมันมีของให้เราเล่นเยอะเลยนะเราสามารถอันนี้ C4 ได้ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำภารกิจนะครับนะไปติด C4 ใส่รถถังแม่มเลยกูมี C4 ไม่จำกัดเว้ยโยนไป โยนไป ตูมผมจะต้องเป็นสายไดนาไมต์นะครับท่านผู้ชมนี่มาไฟแช็กของมนุษย์นี่แหละร้อนแรงที่สุดยิ่งกว่าไฟเออร์โอเคจุดแล้วจากนั้นก็ ย้อนอย่างเงี้ยตูม ดูแล้วน่าจะกากจุดให้หมด What the fuck เอาละมาเล่นกับใครไม่เล่นกูต้องเล่นปืนระเบิดนี่เว้ยนี่แน่เรียบร้อยล่วงไปดิมามันมีสองลำมันมีสองลำได้ไงวะโกงชิบหายร่วงไปซะไอ้ตูดเอาล่ะต่อมาเราต้องส่งทหารหน่วยเราไปแล้วไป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  let's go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  ส่งเฮลิคอปเตอร์ฝั่งเราไปด้วยเร็วเข้าส่งรถถังด้วยไปไปเร็วเข้าโอ้โหทหารฝั่งเราเพียบเลยเอาละตอนนี้เครื่องกูเริ่มกระตุกแล้วเพราะพวกมึงเลยเนี่ยเฮ้ยแม่งกูเรียกคนมาเยอะเกินไปว่ะแม่งกระตุกเลยเอาล่ะต่อมาเราเปลี่ยนสถานการณ์นะครับนะมาเป็นห้องผิงไฟนะครับนะซึ่งก็นะครับมีระหว่างสองฝั่งนี้นะครับนะฝั่งน้ำเงินคือฝั่งของเรานะครับนะโยนไปไปสู้กันเลยดูมันโดดไปดิ ตูมเรียบร้อยขาหักเอาล่ะฝั่งเราเตรียมพร้อมโจมตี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  เครื่องบินจงระเบิดเราจะส่งเครื่องบินเพื่อไปปล่อยระเบิดใส่ฝั่งมัน มาแล้วลงเลยลง โอ้โหพวกมันหนีตายเลยว่ะดูดิเราโคตรโกงมันเลยเอาละครับต่อมากลับมาที่สวนหลังบ้านนะครับนะซึ่งวันนี้สวนหลังบ้านของเรา เต็มไปด้วยของดีๆเพราะว่าเราจะส่งบักสีเขียวดิ ไปลุยกับมันไป พวกมันมีกำลังกองทัพจากพวกเกรด้วยนะครับดูดิพวกเกรมันมาได้ไงวะเฮ้ยอย่ายิงเลยดีกว่าอย่ายิงเลยดีกว่านะพวกนะอย่ายิงเลยดีกว่าโยนแม่ง ตบแม่ง โอเคเอาล่ะคราวนี้ฉันจะจำลองให้ตัวฉันนั้นไปลุยบ้างจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าไอ้ข่อยมันโคตรโกงไอ้ตัวอื่นแม่งถือมือเดียวแต่กูถือสองมือเลย กูคือแลมโบ้เว้ยกูคือแลมโบ้ในเกมนี้เทพเจ้าข่อยเท่านั้นนี่แล้วถ้าผมเลือดจะหมดผมก็นี่ฉีดเข้าตัวเองเลือดกูจะไม่มีทางหมดอีกตลอดกาล เลย Let's go เก่งมันอยู่บังเกอร์ตรงนั้นแล้วเข้านี่ไอ้พวกเกรย์มึงเจอกู ตายตายตายกูลุยเดียวกูลุยเดียว Let's go let's go อ้าวกูตายเอาล่ะท่านผู้ชมผมว่าต่อมาเราต้องมีของ support ของเราแล้วแหละซึ่งอาวุธชิ้นนั้นก็คืออันนี้คืออะไรอ๋อ กล้องส่องทางไกลเอาไว้ระบุตำแหน่งเหรอ ว้าวว้าว อ๋อกูเข้าใจแล้วเอาล่ะตอนนี้ฉันมีอาวุธชิ้นใหม่ซึ่งนี่สามารถเลข F4 มายิงได้ ขอแค่ต้องระบุตำแหน่งให้ดีโอเคตรงนั้นมันมีศัตรูจำนวนหนึ่งโอเคเล็งยิง ยิงไปเลย F4 โจมตี ตูมยิงใครวะโอเคระยะ 12 นาฬิกาชิดลมไม่รู้ เอาล่ะยิงเลย F4 โจมตีตูมเรียบร้อย พวกมันกำลังจะเข้าฝั่งเราแล้วมันยึดฝั่งนู้นแล้วเร็วเข้าเร่ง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 โจมตี F4 ทั้งหมด 4-5 คันยิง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 กูโคตรโกงเนี่ยกูโกงชิบหายพวกมึงไม่ได้ยึดหรอกเว้ยโจมตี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  อ่ะยิงใส่พวกตัวเองด้วยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับแม่งมีโดรนด้วยหมายถึงว่าโดรนนี่เราสามารถขี่ได้นะท่านผู้ชมดูดิครับเหรออุ้ย โคตรโกงแล้วจากนั้นเราก็นี่เอา RPG ถือไว้ข้างหนึ่งเอาล่ะข้าขี่โดรนมาแล้วข้าคือความตายแห่งท้องฟ้าเอาล่ะเราจะขี่โดรนไปด้วยแล้วก็ยิง RPG นี่ไปด้วยบุ้ม เอาล่ะเคลื่อนพลโอเคเราจะสู้กับมันในบังเกอร์นี้แหละป้ามเพื่อนใจแข็งไว้ใจแข็งไว้เพื่อน นี่ โอเคตื่นขึ้นมา ฉันยังไม่ให้แกไปจากที่นี่ง่ายๆไปพวกเราจะไปร่วมรบด้วยกัน Let's go ไอ้สีฟ้าโอเคเรายังมีนี่อยู่ <laughs> พวกมึงขี้แตก ร่างพวกมึงแตก I am Terminator ยิงทีแม่งตัวแตกปังยึดธงฝั่งมันโอเคตอนนี้ธงเป็นสีของเราแล้วเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมสงสัยว่าถ้าผม ช่วยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะนี่ปักมันช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแม่งช่วยฝั่งศัตรูได้ด้วยนี่ ยิงตัวแตกขนาดนี้ผมสงสัยว่ะยังช่วยมันได้ปะวะฉีดได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะ ขึ้นไหมเฮ้ยแม่งขึ้นเฉยอะไรวะเนี่ยอ้าวมันให้มันยิงกูนี่ว่ะเอาละครับตอนต่อมานะครับอันนี้เป็นแบบ sandbox นะครับเราสามารถ สร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลยนะครับนะคราวนี้อันนี้กล่องที่จริงมันเป็นกล่องใหญ่นะเนี่ยนี่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับนะที่เราจะต้องยึดธงจากมัน3จุดโอเคส่วนฝั่งเราก็อยู่ตรงนี้โอเคมีบ้านด้วยนะครับนะฝั่งเราตรงนี้โอ้โห บ้านหลังมันเริ่มเลยมันเล่นได้นะเนี่ยบ้านหลังเนี่ยแล้วก็ธงฝั่งเรา3จุดเหมือนกันเอาละเว้ยโรยใส่กันแล้วยืนบวกกันแบบนี้เลยนะครับนะ ดู สิ่งสงครามโคตรเดือดไปแล้ว let's go ยิงมันโอ้ฝั่งเราทำไมมี นะครับ F16 ปล่อยโอ้โหระเบิดตูมตูมตูมอ้าวฝั่งมันทำไมไม่มีเลยวะเนี่ยเฮ้ยฝั่งเราแม่งสุดยอดเฮ้ยมันเดินตามเราดีกว่านะครับดูดิมันเดินตามเราว่ะมายึดธงมานี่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 แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันมีพวกมันอยู่ เอาเลยพวกมันยิงตูมระเบิดพีชีพระวังด้วยพวกมันมีเยอะระวังด้วยอ้าวตายหมดเลยทีนี้เอาแล้วมันมายึดธงฝั่งเราแล้วเราเข้าขึ้นพลโจมตีมันทีป้ายิงมันเราเข้าตามผมมานี่แล้วทุกคนมานี่มานี่เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยมึงเองมาเร็วไปเร็วหลบมันหลบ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 เข้าไปหลบในบ้านเข้าหลบในบ้านเข้าหลบในบ้านไอ้บ้านโดนยก ทำไมฝั่งพวกมันไม่สู้เราวะไม่เข้าใจวะ มันควรจะเก่งกว่าเราไม่ใช่เหรอวะดูดิดูดินี่นี่อ้าวอ้าวนี่อ๋อฝั่งเรามันมีจ่าไงมันสามารถเรียกอันนี้นะครับมาได้ ดูดิฝั่งเราแม่งสั่งเครื่องบินนะครับได้ระเบิดมันเลยดู ดู โอ้เละกระตุกเลยเครื่องกูพวกมันเหลือรอดไม่กี่คนเองแต่พวกเราตายหมดนะฮะเอาล่ะอย่างนี้ต้องเจอผมคนเดียวผมก็จะสู้ไปเลยไปเลยพวกเรามีน้อยก็จริงแต่พวกเราก็จะสู้เหมือนกันไป let's go ยิงเพื่อนตัวเอง <laughs> โทษทีโทษทีในสงครามก็เกิดเรื่องแบบนี้บ่อยไม่ต้องห่วงพวกมันน่าจะหมดแล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้วพวกมันหมดแล้วสิ่งเดียวที่ฉันทำได้นั่นก็คือพยายามปลุกพวกมันปลุกให้มันมาโดนฆ่าเล่นดีมัน
งี้กูสู้ตายครับมีคนปลุกกูขึ้นมาอีกกูตายต่อ
เดี๋ยวฉันก็จะปลุกแกอีก
ใครปลุกกูขึ้นมาอีกวันนี้กูสู้ตายนี่ กูตายรับสา
ไม่ต้องห่วงฉันจะปลุกแกเรื่อยๆ
เอ้ยกูปลุกรอบที่สามเฮ้ยใครปลุกกูวันนี้มึงตายมึงปลุกกูใช่ไหมมึงปลุกเอ้ย
เอาละพวกตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมารอบที่สี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาล่ะงั้นรอบที่5ก็ขอให้แกมั่นใจขึ้นนี่โอ้โหไอ้นี่จะกลายเป็นสุดยอดสารเคมีแล้วเนี่ยนะครับ
กูจะไม่ทำอะไรเลยกูตายนะ
เอาล่ะรอบที่7ฉันจะเอาหัวแกกลับเข้ามาเพราะว่าตัวแกเป็นพลาสติกแกซ่อมตัวเองได้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 
กูตายแขนขาดรอบนี้
โอเคตอนนี้ผมมีระเบิดแล้ว หวังว่ามันจะ
ปะจะ
หวัดดีพวกสันติวัด
สันติคงไม่ได้
ภารกิจของผมก็คือวิ่งเข้าไปใกล้ๆมันแล้วก็ระเบิดใส่ตัวมันเลยตอนนี้เลือดของผมมีแค่28น่าจะไม่พอโอเคผมจะต้องฉีดอะดรีนาลีนโอเคมาดีการฉลาดชีพเอาล่ะ3 2เอาละ โอ้นี่เหรอครับเทพเจ้า ผมได้กลับบ้านไปหาครอบครัวของผมแล้วเทพเจ้าครับว่าผมกลับบ้านไปด้วยผมสละชีพเพื่อชาติ
คุณไม่ได้ตายดีกว่า